สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมอควีนพยากรณ์นะคะ หรือ QueenB Channel วันนี้หมอควีนนะคะจะมาทำนายดวงชะตา ประจำ ปี 2565 ซึ่งมี 6 ราศีที่คัดแยกมา ซึ่งเป็นราศีที่กราฟชีวิตพุ่งรุ่งเรืองชะตาชีวิตพลิกผันมาแรง เป็นราศีดังต่อไปนี้นะคะ 1 มังกร มังกร งานจะปังความรักจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูค่ะ ราศีที่ 2 ราศีมีน ราศีมีนจะได้จับเงินก้อนโตในปี 2565 นะคะ และจะมีชื่อเสียงมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ราศีต่อไปราศีเมษค่ะ ราศีที่ 3 จะได้คืนดีกับคนรักเก่าระวังแฟนเก่าจะติดต่อกลับมานะคะ หรือถ่านไฟเก่าคุกรุ่นจะได้บุตรนะคะ ราศีต่อไปราศีที่ 4 ราศีมิถุนค่ะ มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ และราศีที่ 5 ค่ะ เป็นราศีกรกฎ ราศีกรกฎในปี 2565 มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ ธุรกิจปังรุ่งเรืองนะคะ ราศีสุดท้ายนะคะ เป็นราศีที่มาแรงที่สุดในปี 2565 คือธนูค่ะ ธนูนะคะ ความรักจะรุ่งนะคะ จะมี ทั้งนะคะ เพศตรงข้ามที่อายุน้อย อายุมากกว่า มารมจีบมีเสน่ห์มากในปีนี้นะคะและมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆ มีรับรอยฟลุกๆ รวมถึงได้รับมรดกด้วยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อฟังแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า โอ้ ราศีของฉันไม่มีไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาโดยย่อนะคะ สรุปมาให้ในปี 2565 ที่ 6 ราศีที่กราฟชีวิตพุ่งขึ้นสูงที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวท่านเองจะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับ การนำพาโชคชะตาของท่านคือกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวท่านเองนะคะ คือความขยัน กุศลผลบุญ รวมถึงนะคะ การที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นั่นเอง ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ช่องหมอควีนพยากรณ์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยร่ำรวยรุ่งเรืองปังๆ ทั้ง 6 ราศีนี้และราศีอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ